คันนี้รถเทนเบนเซอร์ 2.8 นะคะ คันนี้มาเอาพักเดิม 1.9 ผ่าแล้วก็แปลงใส่นะคะ คันนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นหม้อพักของเทนเบนเซอร์หม้อพักติดรถนะคะ ใบใหญ่เนี่ยนะคะ เทียบให้ดูนะคะ ลูกเล็กเป็นหม้อพัก 1.9 นะคะ เดี๋ยวจะผ่าหม้อพัก 1.9 แล้วก็แปลงใส่นะคะ แปลงใส่แทนหม้อพักเดิมของเทนเบนเซอร์นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จทำอะไรเสร็จเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะคะว่าเทนเบนเซอร์ใส่หม้อพัก 1.9 แล้วเสียงจะเป็นยังไงนะคะ แต่ข้างหน้ายังไม่ได้ใส่เกลียวนะคะ นะคะพักเดิม 1.9 มาผ่าแล้วก็แปลงหน้าแปลงใส่ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะคะ นี่ค่ะ เสียงไม่ดังนะคะ เงียบวิ่งประหยัดน้ำมันนะคะเทนเบนเซอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ